Kids snook มาแล้วค่ะ
สนามก็โรงเรียนเราจะทำใหม่เนาะ ดีเหมือนกันนะ ยาจะได้ไม่ยาวเหมือน ตอนแต่ก่อนนะ
โอ้คันปาก
เฮ้ย ข้อมีเซเว่นมาเปิดใหม่ก็บ้านเรา เราไปหาซื้อของกันเถอะ เออไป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  อุ้ย อันละกี่บาทครับ
อันละสิบห้าบาทค่ะ
โอ้
ทั้งหมดเลยค่ะอันละสิบห้าบาทค่ะ
ขออันนี้แล้วกันครับ
ซื้อได้เลยค่ะ
ผมขอ
อันนี้ก็มีนะคะ
ซื้ออันนี้นะครับผมขอซื้อ อันนี้นะครับ นะครับ
ขอตีดก่อนตีดก่อนค่ะตีดยังไม่ได้ตีดเลย ตีด ตีด ตีดไป
ขอบคุณครับไปพวกเราได้แล้วครับ
เอาก่อนหน้าเชิญใหม่นะคะ
เฮ้ยเฮ้ยหิวน้ำว่ะเฮ้ยมาซื้อน้ำเถอะ
น้ำอ่ะ ซื้อได้เลยนะคะ ตีดกันค่ะ ตีด ตีดค่ะเอาตังค์ ขอบคุณค่ะ
อืม ร้อนๆอย่างนี้นะร้อนเลย
เฮ้ยวันนี้มีลูกค้ามาซื้อมาซื้อของเยอะจังเล่นของเล่นดีกว่า
อ่า อันนี้นะคะก็เป็นเซเว่นอะไรคะ
เซเว่น จากกล่องกระดาษแต่ว่าเราไม่ได้ทำแบบว่าที่มันเป็นเลื่อนที่มันเป็นเซเว่นกล่องแบบนี้นะคะแล้วมันก็จะมีประตูของเขามันจะเป็นประตูเลื่อนอัตโนมัติ
ใช่ เราเห็นใน YouTube นะคะ ที่เขาเล่นกันเยอะแยะเลย ก็คือทำเซเว่นจากกล่องกระดาษ แล้วเราก็มาลองทำกันบ้างเนาะ
แต่ว่าของเรามันมีกล่องกระดาษแค่นิดเดียวเราก็เลยทำแบบ
เออ เราก็เลยทำแบบนี้ดูสิคะ ตาเซเว่นเราก็ยังใช้สีเขียนเอาเลยค่ะ <laughs> แบบง่ายๆนะคะ เป็นเซเว่นจากกล่องกระดาษแล้วก็ขนมวางนะคะ
อันนี้นะคะอันนี้เป็นของใหม่
แล้วขนมแล้วก็ขนมมาวางเยอะแยะเลย
หนูขอกินอันนี้นะคะ
เอาถามหน่อยค่ะ ความคิดเห็นหน่อยว่าเซเว่นจำลองของเราเป็นไงบ้าง ตลกไหม
ดี ตลกตลก
เซเว่นจากกล่องกระดาษง่ายๆนะคะ
พังไปหลายอันแล้วค่ะ
อะไรนะคะ
พังไปหลายอัน
ข้างบนนี่ก็พังจริงดีกว่านี้อีกนะเนี่ย
ใช่ จริงๆข้างบนน่ะเรามีทำกระดาษเป็นกล่องเป็นเหมือนตู้ขายอะไรจริงๆ
แม่จ๋าหนูจะทำอันนี้นะ
แต่พอดีลมมันแรงด้วยค่ะวันนี้ มันก็เลย
พังพัง
หลุดเหลือแค่นี้เองฝั่งนี้ก็หลุดไปแล้วนะคะนี่ <laughs> เซเว่นของเราออกจะบอบบางนิดนึง
แต่ก็ดีได้เนี่ยแบบนี้
เอาไว้เล่น
แต่
ในบ้านเรา
แต่ในช่อง YouTube เนาะที่เราเห็นเขาทำเนาะเขาทำดีมากเลยเนาะ
ไม่ต้องขับรถไปไหน
เนาะ
ทำเหมือนเซเว่นจริงๆเลย
แต่ว่ามันมันจะไม่ได้พังแบบนี้นะ
เออของเรามันบอบบางค่ะชำรุดค่ะ อ่ะสำหรับเซเว่นจำลองของน้องเยไหมคิดสนุกนะคะกับแก๊งเด็กบ้านนอกของเรานะคะมาช่วยอุดหนุนซื้อขนมเซเว่นของเราด้วยเอาขนมโตอีกแล้ว
ไหน
นี่ไงคะ นี่ค่ะหนูกำลังต่อเยลลี่
อ่ะสำหรับคลิปนี้ของเราไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ตกเรือ
แม่จ๋ามันมี ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย